เจมี่วาร์ดี้เบิ้ลโทษช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้บุกถล่มน้องใหม่เวสต์บรอมวิชอัลเบียน สามศูนย์ โดยเกมนี้ทิโมธีคาสตานเย่แบ็กรายใหม่เบิกสกอร์แรกได้ด้วยจากลูกโหม่งประเดิมสามแต้มแรกได้อย่างสุดหรูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดประเดิมสนาม การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของฤดูกาลประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน ณ สนามเดอะฮอว์ธอร์นเป็นการพบกันระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทีมน้องใหม่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ เวสต์บรอมวิชของกุนซือสลาเวนบิลิตเกมนี้ส่งคัลลัมโรบินสันหัวหอกตัวเก่งเป็นตัวความหวังในแดนหน้าพร้อมกับมีมาติอุสเปเรล่าคอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ของเบรนแดน ร็อดเจอร์เกมนี้ไร้จอห์นนี่อีแวนปากกหลังตัวเก่งที่ติดโทษแบน โดยส่งวินเฟรดเอดิดี้ถอยลงไปประจำการแทนโดยคู่กับคาร่าโซยุนซูส่วนทิโมธีกัสคานเย่แบ็กซ้ายตัวใหม่จากอตาลันตาได้ลงประเดิมสนามเป็นตัวจริงทันทีแต่ถูกขยับมาเป็นแบ็กขวาขณะที่แนวรุกวางฮาเวียร์บาร์นและเจมี่วาร์ดี้นำทัพ เกมครึ่งแรกผ่านไป สิบห้า นาทีกลายเป็นเวสต์บรอมวิชที่ทำได้ดีกว่ามีโอกาสบุกใส่และได้ลุ้นประตูก่อนจากจังหวะฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ มาเตอุสเปเรล่า ได้ปั่นด้วยซ้ายแต่บอลฉลับกำแพงออกหลังไป ส่วนเลสเตอร์ยังไม่ได้โอกาสจบสกอร์แม้แต่ครั้งเดียว จากนั้นก็ยังเป็นโอกาสของเจ้าถิ่นในนาทีที่ ยี่สิบห้า มาเตอุสเปเรล่ากดเต็มข้อด้วยซ้ายบริเวณหัวกะโหลกแต่คราวนี้บอลบินออกหลังไปไกล จากนั้นมาเลสเตอร์เริ่มตั้งเกมของตัวเองได้และเกือบได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สามสิบ เดนิสปลาดได้ซัดในเขตโทษบอลไปฉลับแนวรับเจ้าถิ่นก่อนจะมาเข้าทางปืนของฮาเวบานวิ่งมาซัดด้วยซ้ายจ่อๆไปติดเซฟของแซมจอห์นสตัน ถัดมานาทีที่ สามสิบหก ทีมเยือนได้ลุ้นต่อเนื่องอาโยเซ่เปเรสแทงบอลให้กับเจมี่วาร์ดี้แล้วหาจังหวะแต่งเข้าขวา ซัดเน้นๆในกรอบเขตโทษแต่บอลยังไปตรงตัวแซมจอห์นสตันปัดทิ้งออกไปได้ แต่จังหวะนี้ผู้ช่วยยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปซะก่อน ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ ห้าสิบหก เลสเตอร์ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่เดนิสปลาดได้บอลหลุดไปสุดเส้นหลังและตักบอลเข้าเขตโทษ ทิโมธีคาสตานเย่ขึ้นโข่งเน้นๆส่งบอลตุงตะข่าย นาทีที่ หกสิบสี่ เลสเตอร์ได้ลุ้นลูกที่สองจากจังหวะที่ยูริเตเลมองซัดฟรีคิกระยะประมาณ สามสิบ หลาบอลพุ่งตรงตัวแซมจอห์นสตันต้องทุบออกหลังไป นาทีที่ เจ็ดสิบสาม เลสเตอร์มาได้จุดโทษจากจังหวะที่เจมี่วาร์ดี้โดนเหนี่ยวล้มในกรอบเขตโทษ ก่อนเจ้าตัวจะลุกขึ้นมาสังหารไม่พลาด เลสเตอร์นำ สองศูนย์ เท่านั้นยังไม่พอนาทีที่ แปดสิบสาม เจมส์จัสตินโดนดาราโอเชเสียบสกัดในเขตโทษ ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์เป่าให้จุดโทษอีกครั้งกับเลสเตอร์ ก่อนเป็นเจมี่วาร์ดี้คนเดิม รับหน้าที่สังหารยิงเข้าไปไม่เหลือให้ทีมนำห่าง สามศูนย์ เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่ม จบเกมเลสเตอร์ซิตี้บุกมาอัดเวสต์บรอมวิช สามประตูต่อศูนย์ เลสเตอร์ซิตี้ต้องคิดหนักในการคว้าตัวเดวิดบรูคเซ่มาร่วมทัพ หลังมีรายงานว่าบอร์นมัธตั้งค่าหัวไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ กองกลางทีมชาติเวลส์ถือว่าเป็นนักเตะเนื้อหอมในหน้าร้อนนี้ เนื่องจากเดอะเชอรี่หล่นชั้นไปเตะในเวทีพรีเมียร์ชิพ หล่นชั้นไปเตะในเวทีแชมเปี้ยนชิพ ส่งผลให้ท็อตแนมฮอสเปอร์และแมนยูไนเต็ดแสดงความสนใจ แต่ช่วงที่ผ่านมาเลสเตอร์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์ให้ความสนใจกองกลางตัวรุกรายนี้อย่างมาก และถูกยกให้เป็นตัวเต็งในการดึงไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามในรายงานของเดอะซันเผยว่า บอร์นมัธพร้อมปล่อยกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีออกไป แต่พวกเขาต้องได้เงินค่าตัวที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น สำหรับบรูคเซ่เหลือสัญญาในถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียมไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง แม้จะมีหลายทีมให้ความสนใจ แต่สโมสรทางตอนใต้อังกฤษก็พร้อมจะเก็บนักเตะไว้ใช้งานต่อ เพื่อการลุ้นเลื่อนชั้นกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า